ประเด็นคือเขาจะเลิกมวย แต่ผมไปตามเขากลับมาชก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับ และในวันนี้เองครับก็ถือว่าแอดมินนั้นขออนุญาตหยิบยื่นประเด็นเก่าๆครับ แต่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับนักชกคนหนึ่งที่เป็นแชมป์ณปัจจุบันนี้ครับ นั่นก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าซึ่งแอดมินครับเลื่อนไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นคลิปที่ซุปเปอร์เล็กกับทางด้านเสี่ยโบ๊ทนั้นได้ให้บทสัมภาษณ์กับทางสื่อก็ถือว่าเป็นใจความสำคัญมากๆ เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นจะเลิกมวยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ชกในไฟต์นั้นครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอดีตประมาณ 2 ปีที่แล้วครับ ซึ่งถือว่ามันน่าสนใจจริงๆครับสำหรับประเด็นนี้ ก็อย่างที่เราทราบกันดีสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าณตอนนี้ในศึก ONE Championship สถิติของเขา 15 ไฟต์แพ้เพียงครั้งเดียว และนอกนั้นชนะหมดครับสำหรับ 14 ไฟต์ที่ผ่านมา ซึ่งสถิติ 10 ไฟต์ล่าสุดของเขาไม่แพ้ใครเลย ถือว่าสถิตินั้นสุดยอดจริงๆครับสำหรับทางด้านซูเปอร์เล็ก เดี๋ยววันนี้เองครับแอดมินจะพาทุกท่านไปฟังบทความที่แอดมินถอดออกมาจากคลิป เป็นบทความที่ซูเปอร์เล็กกับทางด้านเสี่ยโบ๊ทนั้น ได้ให้บทสัมภาษณ์ต่อสื่อในประเด็นที่ว่าเคยจะเลิกชกมวยไปแล้วครับสำหรับในไฟต์นั้นเองครับ ซึ่งในวันนั้นเองครับทางด้านซูเปอร์เล็กก็สามารถเป็นแชมป์คนใหม่ของ True for You ครับ ซึ่งหลังจากที่คว้าแชมป์ในวันนั้นครับ ลงมาก็ได้ให้บทสัมภาษณ์กับทางด้านเสี่ยโบ๊ทครับ และทางด้านเสี่ยโบ๊ทกล่าวว่า ค่าตัวของเขา100,000วันนี้ได้รางวัลเข็มขัดอีก100,000ก็เป็น200,000ผมดูทั้งคู่แหละคู่นี้ก็น้องทั้งคู่ แต่ว่าประเด็นคือไอเนี่ยจะเลิกมวย ผมเลยไปตามกลับมาชก มันจะเลิกเพราะมันถูกถอนรายการ 6 ไฟต์รวด ONE ไม่จัด 6 ไฟต์รวด ก็เลยรู้สึกว่างอแงจะเลิกแล้ว ถ้าไฟต์นี้ไม่ได้ชก มันจะเลิกชกแน่ และนี่คือเหตุผลว่าผมทำไมถึงต้องจัดในวันนี้ หลายคนบอกว่าเสี่ยโบ๊ทไม่ยอมจัดซุปเปอร์เล็ก ถามเขาดูว่าผมไม่จัดเหรอ ปัญหาที่ไม่ได้จัดมา 1 ปี เพราะเขามุ่งมั่นกับการที่จะชิงแชมป์โลก ONE Championship เขาอยากจะต่อย ONE Championship มาก เขาจะต่อย ONE Championship อย่างเดียว ผมก็เลยปล่อยเลย แต่ก็คือมันไม่ได้ชก ไฟต์นี้บอกว่างอแงจะไม่ชกและผมจะเลิกแล้วครับเสี่ย อย่างนั้นอย่างนี้ร้องไห้ 3-4 รอบ ก็เลยต้องไปตามกลับมาชก และนี่ครับก็คือบทสัมภาษณ์ที่ถอดเป็นบทความออกมาจากคลิปคลิปหนึ่งครับ ที่มีนักข่าวนั้นสัมภาษณ์เสี่ยโบ๊ทกับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาดูจากคลิปแล้วก็ประมาณ 2 ปีที่แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นสตอรี่ที่น่าสนใจจริงๆนะครับ ซึ่งนี่ครับอาจจะเป็นต้นเหตุทั้งหมดครับ ว่าทำไมทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นจะเลิกชกมวยครับ และก็ถือว่าชัดเจนเลยว่ารายการนั้นมันห่างกันนานเหลือเกินครับ ประมาณ 1 ปีแทบจะไม่มีรายการ และทางด้านเสี่ยโบ๊ทเองครับ ก็ได้จัดให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นได้อุ่นเครื่องในไฟต์นี้ ก็ถือว่าทำให้มีรายการ แต่ทว่าก็อย่างว่านะครับ ถึงขนาดที่ซุปเปอร์เล็กนั้นร้องไห้ 3-4 รอบว่าจะเลิกมวย จะเลิกแล้วครับเสี่ยเนี่ย ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ สำหรับการตัดสินใจที่จะเลิกมวยในครั้งอดีตที่ผ่านมาของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ซึ่งแน่นอนครับ แอดมินยกประเด็นนี้มาครับ แอดมินก็อยากให้ทุกคนหลายคนที่ยังไม่ทราบครับ แอดมินเชื่ออย่างแน่นอนนะครับ ว่ามีคนที่ทราบ และก็มีคนที่ยังไม่ทราบ ซึ่งในหลายครั้งหลายคราด้วยกันครับ ที่พิธีกรนั้นพยายามจะบอกว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นจะเลิกชกมวยไปแล้ว แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นจะเลิกตอนไหนครับ แต่แอดมินก็ยกคลิปตัวนี้มาครับ ในคลิปนี้นั้นอาจจะพอมีเหตุ พอมีผลครับสำหรับประเด็นที่ว่าซุปเปอร์เล็กนั้นทำไมถึงจะเลิกมวยในอดีตครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับทางด้านเสี่ยโบ๊ทเองครับ ก็ถือว่าถึงขนาดต้องตามทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นกลับมาชกเลยครับ โอ้โห ถือว่าเป็นพี่ชายที่ดีอีกคนนึงนะครับสำหรับทางด้านเสี่ยโบ๊ท แต่ว่ามันก็น่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับ ว่าสำหรับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า โอ้โห เราเคยเห็นแต่ความยิ่งใหญ่ในศึก ONE Championship ของเจ้าตัวครับ แต่ถ้าเกิดว่าลึกๆของเจ้าตัวครับ กว่าจะเดินมาถึงนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เรื่องสภาพจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างครับ เจอผลกระทบไม่มีไฟต์บ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างครับ โอ้โห มาถึง ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วครับสำหรับเจ้าตัวเอง กว่าจะมาเป็นแชมป์โลกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในปัจจุบันที่เราเห็นนี้ ก็ถือว่าผ่านอะไรมามากมายไม่น้อยเหมือนกันครับสำหรับเขาคนนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสตอรี่ในอดีตที่ผ่านมาครับสำหรับแชมป์โลกอย่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่แอดมินได้นำเสนอในวันนี้ ที่นำเสนอในวันนี้ครับ ก็เผื่อคนที่ยังไม่ทราบอย่างแอดมินเองครับ ว่าต้นเหตุปลายเหตุมาจากไหน และวันนี้เองครับเราก็ได้ทราบอย่างชัดเจน ไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านั้นเคยจะเลิกชกมวยไปแล้วครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลา แอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ